สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาเสนอให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับวันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz SLK รหัสตัวถัง W171 มาดูกันครับ ตัวรถมาพร้อมกับสีดำโรงงาน สภาพโดยรวมสวยครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ หล่อๆครับหล่อๆตัวรถเป็นรถที่ ออกในปี 2009 และจดทะเบียนในปี 2010 ตัวเครื่องมาพร้อมเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีพ่วงด้วยระบบอัดอากาศแบบคอมเพรสเซอร์ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ไฟท้ายมีการคาดหรือรมดำมาเป็นที่เรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ในตลาดกำลังหาและขาดมาก ของขาดอย่างด่วนๆไม่ค่อยมีของนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นก่อนที่จะเป็น R172 หรือตัว Body Change ไปดูข้างในกันครับ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วย ตัวนี้เป็นรถนอกนะครับเป็นรถที่เกมาร์เก็ตนำเข้ามา มาดูกัน หน้าปัดเป็นไม้ประมาณนี้ครับ ครบ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ สมบูรณ์ทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช้งานได้ เครื่องเสียงได้เป็นแบบ Harman Kardon นะครับระบบในส่วนของไฮดรอลิก เปิดปิดหลังคายังคงใช้งานได้อย่างดี เมื่อเรากดปุ๊บก็จะมีสถานะสัญลักษณ์บอก ในเรื่องของตัวการเปิดหลังคาฟูลรูฟ และหลังคาก็จะยกแบบนี้แบบรอๆใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะไวอย่างมากในการพับเก็บและ ปิดกลับ หล่อๆแบบนี้เลยครับ เมื่อ ทำการปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวกระจกก็จะ เก็บขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคกระจกหลังตัดแสงแบบอัตโนมัตินะนี่ไฟส่องเป็นที่อยู่ตรงใต้โคมกระจกมองข้างนะครับ ไฟส่องต่างๆอยู่ตรงนี้ ครับหล่อๆเดี๋ยวเปิดดูให้ทุกคนดู เบาะภายในเป็นเบาะสีดำครับ ไม่มี Memory Seat นะแต่มีในส่วนของตัวเบาะ ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง มาดูด้านนอกกัน เมื่อเปิดหลังคาแล้วเป็นยังไง โอเค
ติดต่ออะไรบ้างคะ
เอารถมาส่ง
เอารถส่ง เอารถมาส่ง
แบบนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ